สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นกรณีศึกษา รายการขายณวันที่ เจ็ด มกรานะครับ รายการขายคือได้รับใบสั่งซื้อเลขที่ เจ็ดสองสอง จากบริษัทปุยฝ้ายผ้าทอจำกัดนำมาทำใบรับคำสั่งซื้อของลูกค้า Sale Order ขายชุดเครื่องนอนขนาด สาม ฟุตจำนวน หนึ่ง ชุด ชุดละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และชุดเครื่องนอนขนาด หก ฟุตจำนวน สาม ชุด ชุดละ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อไปจะเป็นการบันทึกข้อมูลลงในโปรแกรมนะครับ ให้เราไปที่ระบบขายได้รับจองสินค้านะครับ คลิก แล้วก็ไปที่ Workflow นะครับ คลิก จะขึ้น Workflow ในการทำงานนะครับ ขณะนี้เราทราบแล้วว่าเราจะได้รับคำสั่งซื้อจากลูกค้า Sale Order แล้วก็มาทำใบสั่งขายนะครับ กดที่ใบสั่งขาย เอส โอ นะครับ เราจะบันทึกที่เล่มเอกสารเล่มเดียวนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบรับคำสั่งขายนะครับ กดโอเค ขณะนี้เรายังไม่มีการทำใบสั่งขายใดๆนะครับ เราจะเพิ่มการทำใบสั่งขายนะครับ โดยกด เอฟ สาม เล่มที่จะเป็นเล่มที่เดียวนะครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ในการทำเอกสารเลขที่นะครับ เราจะให้โปรแกรมเป็นตัวรันเลขที่เอกสารให้นะครับ เลขที่อ้างอิงนะครับ เราจะใส่เลขที่อ้างอิงใบสั่งซื้อที่เลขที่ เจ็ดสองสอง นะครับ วันที่นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ เจ็ด มกราคม ห้าแปด นะครับ ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง ห้าแปด รหัสลูกค้านะครับ เราใส่จุดเรากด Enter นะครับ รหัสลูกค้าเป็นบริษัทปุยฝ้ายผ้าทอนะครับ แล้วก็เลือกที่ ซี ขีดศูนย์สาม บริษัทปุยฝ้ายผ้าทอนะครับ แล้วก็กด Enter ค้นใบเสนอราคา ตอนนี้เราจะยังไม่ค้นนะครับ หน่วยเงินตราเราจะใช้เป็นบาทนะครับ ต่อมาเลื่อนลงมาที่รายการสินค้านะครับ ตรงตัว T นะครับ เราจะใส่จุดแล้วก็กด Enter นะครับ จะเป็นสินค้าสำเร็จรูปนะครับ เราคลิกแล้วก็กด Enter ชื่อสินค้าชุดนักสินค้าครับ ใส่จุดแล้วกด Enter นะครับ ลำดับแรกก็จะเป็นชุดเครื่องนอนขนาด สาม ฟุตนะครับ เราคลิกแล้วก็กด Enter ครับ ก็จะขึ้นราคาหน่วยขายขึ้นมาให้เรานะครับ เราขายจำนวนกี่ชุด ก็ใส่ลงไปจำนวนหนึ่งชุดนะครับ ใส่เลขหนึ่งเรากด Enter นะครับ ลำดับที่สองนะครับ ตรงตัว T เราก็ใส่จุดเลือกเลขหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด Enter ชุดชื่อสินค้าเราก็ใส่จุดกด Enter นะครับ เราก็เลือกชุดเครื่องนอนขนาด หก ฟุตนะครับ เราก็กด Enter จำนวนที่เราขายนะครับ ชุดเครื่องนอน หก ฟุต เราขายจำนวน สาม ชุดนะครับ เราก็กด Enter เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จแล้วก็จะมีมูลค่าสินค้าที่ยอดรวมนะครับที่ เก้าหมื่น แล้วก็จะมีการแยก ก็จะมีการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็กด เอฟ สิบ นะครับ ขณะนี้เราจะไม่บันทึกรายการ เราจะไม่พิมพ์ใบสั่งซื้อนะครับ เรากด no นะครับ หน้าจอก็จะขึ้นให้เราบันทึกใบสั่งขายใบต่อไปนะครับ แต่ตอนนี้เราบันทึกเสร็จเรียบร้อยมีหนึ่งใบ เราก็กด Escape ออกนะครับ ยกเลิกข้อมูลนี้กด Yes นะครับ หน้าใบหน้าเมนูใบสั่งขายก็จะมีรายการใบสั่งขาย Sale Order ขึ้นมาหนึ่งรายการนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วเราก็กด Escape ออกนะครับ เราก็จะบันทึกรายการใบสั่งขายเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ